สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel กูนึกว่าเป็นคนเนี่ยไอ้เหี้ย วันนี้ผมก็จะมา อยู่ในกลางป่าอีกแล้วละครับ นี่อยู่ในกลางป่านะครับ ก่อนที่จะมาอยู่อย่าลืมกดไลค์ นะครับ แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องชีวิตของผมในกลางป่านะครับ เรื่องของผมคือแบบว่าก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์หรือ มาเป็น ไงดี เป็นนัก cast เกมนะครับก็จะมารีวิวกลางป่าแต่ผมไม่ได้เจตนามาบุกป่านะครับคือมารีวิวเรื่องของชีวิตของผม นะครับในกลางป่าขนาดนี้ คือ จะพูดง่ายๆก็คือ มี item ใหม่วะ Snack Jack เนี่ยครับ Snack Jack โอ้โหรสกะหรี่ด้วย <laughs> ไส้แกงกะหรี่ นะครับก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์จุดเริ่มต้นของผมนะครับ คือตอนผมเป็นเด็กครับผมเคยมาเที่ยว ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับคือเที่ยวที่กลางป่าแล้วก็อัดวิดีโอไว้นะครับ แต่ก็ นะครับคือ ผมมาจากทางโน้นนะลงมาทางนี้ครับคือเมื่อก่อนครับเดี๋ยวให้ไปดูก่อนครับเมื่อก่อนนะผมรถมาทางป่าตรงนี้นะครับ คือมาตรงนี้คือรถลงมาตรงนี้เราไปตรงนู้นนะครับ คือ มันแบบว่า คือตอนเวลาผมขึ้นไปข้างบนครับมันรถแบบว่า <laughs> รถมันติดหมูอ่ะคือแบบว่ายังไงดี คือรถแบบว่ามันติดแล้วเราต้องบิดขึ้นอ่ะคือมันเป็นทางที่สูงยากมากผมก็เลยเอารถจอดข้างบนนะครับ มาดูรีวิวกลางป่าเนี่ย ป่าใครไม่รู้ ขอโทษนะครับพี่มารุกป่ากลางป่านะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของชีวิตของผมนะครับ เมื่อผมเป็นยูทูบเบอร์ครับผมก็เลยมาที่นี่ครับที่นี่ครับคือที่นี่คือ ผมอัดวิดีโอไว้ครับแต่ก็ คือมาสวนใครไม่รู้อ่ะ <laughs> กูมาเพื่ออะไรวะ กูมาเพื่อถ่ายทำโอ้โหบรรยากาศโคตรสวยงามมากเลยในกลางป่าเนี่ย ก็หวังว่าตรงนู้นไม่มีใครมานะครับต่อ มาดูกลางป่าสำรวจบริเวณข้างรอบเลย <laughs> มาถึงเรื่องของผมนะครับคือเรื่องของผมไม่มีอะไรมากหรอกครับ คือการเป็นยูทูบเบอร์ครับเมื่อก่อนเด็กๆผมมาเคยแอบคลิปอยู่ตรงนี้ครับ แต่เอารถจอดตรงเนี้ยเอารถจอดตรงเนี้ยตรงนี้ครับ คือแบบว่า คือตอนเวลาขึ้นอ่ะรถมันจะแบบว่าติดขี้โคลนครับผมก็เลยเอารถจอดไว้ข้างบนครับบน ต้นสวนยางพารานะครับยางพาราตรงนู้นครับตรงนู้นครับ แต่ก็ อะไรก็ช่างเถอะครับแต่ผมมาพูดถึงเรื่องราวของชีวิตของผมนะครับ ว่าชื่อ DiBim Channel มาจากไหนนะครับ ก็ชื่อของผมครับ กว่าจะตั้งชื่อมานะครับ ก็มาเป็นสักกี่ปีวะ5 ปีแล้วกัน4 ปี4 ปี4 ปีแล้วกัน ชื่อของผมครับชื่อแรกของผมคือชื่อช่อง อะไรดี อะไรดีมีกี่ช่องวะ1 2 1 2 ช่องครับคือช่อง บูมบีม Channel กับ บูมบีมทีวีแต่ผมยกเลิกในวินาทีสุดท้ายนะครับผมก็เลยตั้งชื่อว่า DiBim Channel ดีกว่าครับ ผมก็เลยค้นหาว่าชื่อ DiBim Channel จะมีชื่อช่องผมไหมครับแต่ผมก็ค้นหาก็ไม่มีชื่อผมก็เลยตั้งชื่อว่า DiBim Channel และจุดเริ่มต้นของผมก็คือมาจากตรงนี้ครับ อาร์ตกลางป่าครับมันจะ เป็นอะไรที่บรรยากาศที่แบบว่าเงียบมากนะครับแต่ก็ เอ้ยกูรู้สึกหิวอะ โอ้โหมีน้ำด้วยอะเดี๋ยวมาดูส่งน้ำก่อนโอ้โหน้ำมาล้างมือนะ <laughs> เอาน้ำมาล้างมือโอ้ มาดูกันต่อสแน็คแจ็คนะครับโอเคสแน็คแจ็คซื้อมาจากของเซเว่นรสของกะหรี่ นะครับเนี่ย คือที่นี่น่าจะมีคนสวนอยู่แต่สวนใครไม่รู้ นะครับ ขยะเยอะมากนี่คือบ้านของผมก็เฮียละไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่บ้านผมนะครับ <laughs> ไม่ใช่บ้านผม คือ ที่นี่คือที่แอบ มาอยู่ตรงนี้ครับตอนเมื่อผมเป็นเด็กครับแล้วผมก็เลยอัดวิดีโอตรงนี้ครับตรงนี้ครับ <laughs> คือแบบว่ายังไงดี คือก็ไม่เท่าไหร่นะคือบรรยากาศมันก็สวยมากนะครับ โอ้โหท่านชมดูกลางป่ากลางเขา โอ้โห มาอัดวิดีโอตรงนี้แล้วก็ เอารถจอดไปข้างบนนะตอนที่ผมมาเนี่ยกระเป๋าไม่มีอะไรมากผมไม่ค้นหากระเป๋าครับ และหน้าไม่ยอมเปิดด้วย โอ้สแน็คแจ็ค ก็ลองมาแกะดูดิ แม่แกะไม่ได้เรามาพูดถึงเรื่องของชีวิตของDiBim Channel ถามว่าเคยท้อไหมว่ากับการทำคลิป มีผู้ติดตามน้อยผมไม่เคยท้อนะครับ เพราะว่า ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะไม่มีใครติดตามก็น้อยอยู่แต่ก็ จะพยายามทำผลงานต่อไปนะครับ เอามารีวิวกับป่ากลางข้าวเนี่ยโอ้โหมีข้าวอ่ะมาเดินพวกนี้สิ โอ้โหข้าวแล้วก็ต้นยางพาราต้นเฮียอะไรไม่รู้ช่างแม่งเถอะ คือพวกนี้เป็นส่วนใครไม่รู้นะครับแต่ขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่ผมมาบุกรุกกลางป่าแต่ผมไม่ได้บุกรุกกลางป่านะครับคือผมมาพูดถึงในชีวิตของ DiBim Channel ในกลางป่านะครับก็ ไม่รู้จะทำอะไรคลิปนี้คือมาถ่ายกลางป่ากลางเขานะครับโอ้โห บรรยากาศก็สวยมากนะครับ คือ มาอยู่บ้านแอบมา อัดคลิปครับ เพราะว่า คือทางแต่ละทางนี่แม่งแบบว่าโคตรยากลำบากมากทางตรงนู้นนะครับมาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ครับ คือทางที่ผมขึ้นเนี่ย คือเมื่อวานเนี่ยผมได้แบบว่า <laughs> จะขึ้นดอยข้างบนอ่ะขึ้นดอยข้างบนไปทางซ้ายครับ ทางซ้ายเนี่ยคือแบบว่าทางที่จะมาถึงตรงนี้ครับตรงนี้ครับทางที่ตรงถึงตรงนี้คือทางที่มาจากนู่นครับขึ้นดอยมาแล้วก็มา แล้วก็มาลงตรงนี้ครับ คือมันแบบว่ายังไงดี <laughs> คือขึ้นบนดอยอ่ะคือเราแบบว่าไม่ชำนาญทางมากเลยแต่ผมแบบว่าเด็กเส้นหน่อยอ่ะ <laughs> เด็กเส้นมาอยู่ตรง แต่ว่ายังไงดีไอ้เคี้ยมองไอ้หุ่งดำนี่มองเหมือนคนมากเลยกูน่ากลัวมากที่สุดเลย <laughs> ไอสัตว์ แต่ก็ เมื่อวานนะครับผมอาจจะอัดคลิปมาแบบว่าเมื่อวานผมจะกะมาอัดคลิปตรงนี้ครับตรงนี้พวกนี้นะแต่เสียดายคือ รถผมเอารถไปลง <laughs> ลงกลางโคลนแล้วก็ล้มถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บเพราะว่า โดนแม่กูด่าเลยแม่กูบ่นโคตรเยอะเลยแล้วพ่อก็มา บอกว่า ก็ ถามว่า เคยเอารถเสียไหมครับเพราะว่ารถยังไม่เสีย <laughs> แต่กูก็เลยมาอัดคลิปตรงนี้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรเถอะนะครับก็ ยังไงดี คือวันนี้ผมก็มาเด็กเส้นตรงนี้แหละ <laughs> เด็กเส้นกลางป่านะครับโอ้โห ดู กลางป่าตรงนี้เลยอ่ะคิดว่าสวนเขาน่าจะมีอยู่นะเพราะว่ามีคนใช้อยู่แต่ไม่รู้ว่าสวนใครนะครับแต่ผมก็มาอัดคลิปตรงนี้ครับ คือ อัดคลิปตั้งแต่3เกมอ่ะ3เกมอ่ะ3เกมตรงนี้ครับตรงนี้ครับ3เกมตรงนี้ครับแต่ ก็ไม่รู้ว่าจะ ทำคลิปอะไรบ้างครับคลิปนี้ ก็เรื่องของผมก็ ยังไม่จบครับเพราะว่า ผมเอารถไปลงอีกลงไปอีกแม่ผมก็เดด่าแล้วด่าก็ โดนด่าไม่พอครับ <laughs> โดนบอกว่าเลยถ้าเป็นเด็กเส้นขึ้นดอยมาที่สวนเนี่ย คือกูจะต้องลาออกจากโรงเรียนนี่ <laughs> โอ้คือมันเป็นประสบการณ์เว้ยคือเขาต้องเข้าใจว่าทางขึ้นทางสวนเนี่ยต้องใช้ผู้ชำนาญทางพิเศษครับ หรือไม่ก็ใช้รถเก่าครับรถเก่าที่แบบว่าไปลุยสวนนะครับ แต่ผมใช้รถใหม่ มากลางป่าโอ้โหมันแบบว่า <laughs> แล้วรถก็จอดไว้ข้างบนครับเดี๋ยวจอดไว้ข้างบนสวนยางพาราผมพูดอีกรอบหนึ่งแต่ ก็ไม่มีอะไรมากในคลิปนี้ คือ เรื่องราวชีวิตของผมก็ จบเพียงเท่านี้ครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยครับคลิปนี้ก็ มาพูดเรื่องราวของชีวิตของผมนะครับที่มาอยู่ในกลางป่านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย มาดูกลางป่าดิ โอ้ย หิววะ หิว หิว เดี๋ยวจะกินตรงนี้นะสแน็คแจ็ครส แกงกะหรี่ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย